สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เค เค สองห้าสี่ นะครับ วันนี้ผมก็ขอไม่เปิดกล้องนะ เพราะว่าที่มันไม่พอแล้วนะ ผมก็นี่ เห็นไหมตรงเมาส์ผมเนี่ยเป็นรหัส ไอ ดี ผมนะ อ่า อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะ <laughs> อ่า ผมทำมาจากโปรแกรม Paint นะ โอเค ใครอยาก add ก็ add มาได้นะ เกมนี้ อ่า เกมนี้อยู่ใน Steam ชื่อว่า Cyber Hunter ชื่ออาจจะคุ้นๆนะคะ เพราะว่ามันเคยมีอยู่ในโทรศัพท์ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ผมเล่นมาถึงเวลเก้าละ รอสองวิ โอเค รอโหลดแป๊บเดียว มันก็จะได้แล้ว โอเค เกมนี้กด ดับเบิลยู เอส ดี เหมือนเดิม เห็นข้างล่างไหมครับ ด้านล่างขวาครับ จะมี เอฟ สาม เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง นะคะ เป็นเป็น skill นะ เราสามารถเปลี่ยน skill นี้ได้ได้ด้วยการกด Q นี่แล้วก็เราเลือกสมมติเขาผมจะเปลี่ยนโล่ อ่ะแล้วผมก็เลือกจะเปลี่ยนโล่ไปเลยอย่างนี้นะ ต้นไม้ โอเคนะ เดี๋ยวผมเอาโล่เหมือนเดิมดีกว่า ไม่ ไม่ โอเค เปลี่ยนทัน ก็ถ้าเวลสูง ถ้าเวลยิ่งสูงเนี่ย เราก็จะยิ่งปลดล็อกของพวกนี้ได้ อันนี้คือคนที่เก่งที่สุดในเกม มันเรียกว่าอะไรอะแรงสูงวะใช่ไหม น่าจะใช่ ใครรู้คอมเมนต์หน่อย นี่ เปิด M M เป็นการเปิดแมป ขึ้นลงนั้นเหรอ เราลงนี้ดีกว่า ลงเลย กดชิป กดชิปแค่ครั้งเดียวมันก็จะเป็นการพุ่งเลยนะครับ อย่า อย่า ถึงแล้ว แลนด์มาร์ค เย้ ถึง เกมนี้ไต่กำแพงแล้วก็มีอันนี้ด้วยเครื่องร่อน กด W สองรอบ แต่ถ้าเราอยากปีนกำแพงให้หันหน้าไปทางกำแพงแล้วก็กด W space bar นี่ <laughs> ปืนนะเราก็จะได้ปืน ขอซ่อนหน่อย เกมนี้มันเก็บให้เองนะ หาของ หาคนไม่เจอเลย นี่ทุกคนเห็นก้อนฟ้าๆนี่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราต้องเก็บก้อนฟ้าๆเนี้ย เก็บได้ทีละ ได้ทีละเท่าไหร่เนี่ยจากแปดสิบไปถึงร้อยสามสิบ อ่ะก็ประมาณนั้นแหละได้ได้ประมาณนั้นแหละหนึ่งก้อน ซึ่งเราต้องเก็บให้ถึงหกสิบแต่ตอนนี้ผมสร้างทุกอย่างเลยตอนนี้ โมเกมนี้มีสร้างโมไซค์ด้วยนะแต่ต้องเก็บ ผมจะขอเรียกมันว่าควิสละกันควิส เพราะว่ามัน ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษอะเพื่อนบอกว่ามันชื่อว่ามันอ่านว่าควิสผมก็ลองอ่านตาม เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนไปเอามาจากไหนกันเขาว่าควิสเนี่ย สามสองหนึ่งอึดจึ๊บกระโดดอีกรอบจึ๊บ สมมติอ่ะสมมตินะเราจะกระโดดลงเหวอย่างนี้ แล้วเราไม่อยากตายกดกระโดดแล้วก็กดกระโดดอีกรอบ spacebar แล้วก็กดปล่อยสมมุติเราอยากปล่อยแล้วก็กด W แล้วก็กด W ใหม่ กด W นี่ เห็นข้างล่างข้างๆแล้วไหมที่มันเขียนว่าสามสิบทับสองร้อยสี่สิบ อันนั้นคือปืนที่เราใช้นะแล้วหลอดฟ้าฟ้าหลอดฟ้าฟ้าใหญ่ๆอ่ะ คือเลือดของเราหลอดขาวๆด้านบนเป็น energy กด C เป็นการ
Well done.
Well done ทำเสร็จแล้ว ไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นแล้วเราเสกรถดีกว่า ทุกคนคิดว่าผมจะผมจะไปได้ไหม คอมเมนต์ก่อนที่ผมจะกระโดดนะหยุดคลิปไปก่อนนะ สามสองหนึ่ง รีบคอมเมนต์นะ ไม่ถึงชัวร์เลย มาทรงอย่างนี้น่าจะใกล้ ใช่ไหม อุ้ยใกล้จัง มันจะถึงแล้ว ไม่นะ เออ ไม่ถึงนะ ไม่จะขาดแค่นิดเดียวเอง ยิงเล่นยิงเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ใช้ยาเลยถ้าเราปั๊มยาเนี่ยมันจะเป็นการวิ่งเร็วนะ ถ้าเราเลือดเต็มแล้วเราปั๊มยาจะเป็นการวิ่งไว ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตก ถ้าตกน้ำโกรธตายเออ เอ้ย ไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนยิงกันนะจากแมปที่มันเขียนบอก แถวแถวนี้ นั่นไง โดนสอง ตามตาม อุ้ยเผลอลงจากรถ ว่าแล้ว นั่นไง
Help me!
Affirmative.
ตาย มันอยู่บนนั้นอะ เออ เออ เอาเข้าไป เยี่ยมมาก ว้าว นายยิงเราทำไม กดคลิกข้างล่าง เพื่อนไม่ช่วยเลยเหรอ
Get in. Affirmative.
อันนี้คือแรงผมนะ บอล บอลสอง เย้ ว้าว ว้าว หน้า loading อย่าอะ quest รับ quest แป๊บ เลื่อน เลื่อนขั้น yes รับ quest ยังไง อ๋อ เปิดกล่อง อ่า ลองสุ่มดีไหม ไม่น่า นี่อยากได้ชุดอันเนี้ย ไอชุดเนี้ย สุ่มเลยไหม สุ่ม ต้องได้อะ สกิป อุ้ย ขาดไปเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ แล้วไงต่อ จุดนี้ไม่ได้อ่ะ อ่า โอเค ออก มันจะ เออ ออกแล้ว ขาดไปเท่าไหร่เนี่ย ขาดไปตั้งเก้าร้อยเลยเนี่ย นี่ไง ใส่รองเท้าได้ไหม มีอะไรบ้างที่มันให้เกมที่เกมให้มา Basic Rating ทุกคนคงคิดว่า เออ ทำไมไม่เล่นสักทีอ่ะ เราจะเล่นแล้ว เยี่ยมมาก คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะทุกคนที่เราอัดจาก Steam เราไม่เคยอัด Steam เลยนะ แต่อันนี้คือครั้งแรกที่เราอัดเกม Steam ที่อยู่ใน Steam เกมไม่ยิงไม่ออก ยิงไม่แม่นเลยอะ ไม่ไหว
Let's go, everyone.
ตาย ตาย Yes. ว้าว จริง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  คลิปนี้อาจจะลงวันจันทร์แต่ว่าผมผมบอกไว้ก่อนผมทำวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ แต่ว่าผมอาจจะได้ลงวันจันทร์หรือสัปดาห์หน้า นู่นเลย อาทิตย์หน้าเลยก็ได้วันอาทิตย์หน้า วันเสาร์หน้าเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมเฮ้ยอย่าเลย ไม่ ไม่ดับเครื่อง ไม่เร่งเครื่องสิ ไม่ใช่ดับเครื่อง เก็บมาก่อนใช่ไหมเนี่ย เออใช้ เออว้าว เอส เอ็ม พี ใครยิง ทำไมเสียงเกมนี้เสียงคนยิงกันมันแบบ แกรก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  เขายิงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย แถวนี้ป่ะ อุ้ยตรงนี้สวย โคตรสวยเลยอะประกอบกับเพลงที่ ไพเราะสนอหู ว้าว เก็บอะไรอะ ฮะ ตรงนี้มีอะไร ไอเทมลับเหรอ มันมีไอเทมลับอยู่ในนี้ทุกคนอ๋อไม่ใช่มันตกอยู่ที่พื้น
Help! Got it.
เซฟมี คุณอยู่ตรงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แตก แตก
Nice work.
โอ้ยยิงทีนี้ยิงกันลั่นป่าเลย ไม่โดน what ใช้ปืนอยู่ประเทศอีกแล้ว เออ เอาเข้าไป เฮ้ย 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 หลังมา เข้านี้ ตาย มาหมดทุกทางเลยอะ วิ่งหนีออกด้วย อย่าบอกตายหมดแล้วอ๋อนั่นไง ตรงนั้นเพียบเลย ตรงนั้นเพียบ อย่าคิดว่าจะหนีผ่าน อย่าคิดจะมองไม่เห็น โอ้ตัวแรกกระสุนมาหมดเลยตอนนี้ คือต้องรู้สึก เออ ได้มาหกสิบห้านัดยังดีวะ เอ้ย
I have med pack.
ตาย ไม่ได้เชฟโกนะครับ ยิงมั่วๆ หลายคนจะคิด เอ้ย โป โป ยิงทะลุได้ไง ไม่ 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 ยิงมั่ว ไหนอีก อ๋อ ยังไม่หมดเหรอ คิดจะไม่ได้ยินเสียง อืม คิดว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะ ฆ่าไปแปดตัวแล้ว ต้องเหลือสักตัวให้เก็บศพ ฝั่งนี้ยิงไปหลายตัวอยู่นะ
Little help over here.
หาศพ ไม่มี โอเค ขับโมสร้างโมไซค์สุดสุดหล่อเท่
Little help over here.
เราจะขับผ่านน้ำได้ไหมไม่น่าได้ ขับไปยังไงแล้วเนี่ย ไม่น่าเลยอะ อ่าอุ้ยขี่ได้ เออได้อยู่ได้อยู่ ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดในโตนะ ในโตหรือในตัดนี่แหละ ได้หมด น้ำ น้ำ น้ำทะเลไม่ ไม่ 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 โอ้ โอ้ so close จะตกน้ำแล้วกลัวมากเลย เพื่อนอยู่ในวงกันใช่ไหมเนี่ย ไปด้วย เราข้ามสะพานไปดีกว่าเพราะเรารู้กันข้างหน้าจะมีหนองน้ำ อ๋อตรงนี้ผมชอบเรียกว่าทุ่งลาเวนเดอร์กับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อน ไปกลางวงเหรอ นี่นี่เจอแล้วสะพานเออไม่ไม่ ไปสิ ไปไป สะพานแดงอยู่ตรงนี้ ขับเหินทะลุทะลวงโลกเอ้ย
Get in.
<laughs> บอกใครบอกก้อนหินหน่อยขึ้นรถ <laughs> เกดิน มาแมน ช้าจังเลยช้าจังเลย ช้าจังเลย ขึ้นอันนี้ได้ปะ ได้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 มากมอไซค์หาย อ๋อเข้าไป แป๊บนึง โอเค ต่อ เราจอดรถไว้ดิ ตรงนี้มีน้ำระวังด้วย ทางที่ป้องกันแป๊บ ถึงเวลาการรอคน จุ๊บ ต้องมีคนที่ขับผ่านมาแล้วไม่รู้บ้างเหอะ อย่าบอกไปกองตรงนี้หมดเลยดิ สรุป airdrop มาลงกลางหัวเหรอ ไม่ใช่
Nice work. Well done.
เล็งเครื่องอัน อัน พอ S player หาคนดีกว่า ไปขับรถไล่ยิง ในแถวนี้น่าจะมีหน้าตรงทะเลทรายเนี่ยเจอคนบ่อย จะชอบมาหลบแถวนี้กัน แอะแอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ ไม่นะ ทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่มีรถด้วย โอ้ ทำไงเนี่ย รู้งี้ขับรถไปหาเพื่อนดีกว่า ว้าว ลองยิงไว้ดิ ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์ อยากเห็นเอฟเฟกต์อ่ะ มันจะเป็นจุดๆอ่ะเดี๋ยว ตรงประมาณนี้ เฮ้ยรถรถเยี่ยม เออ แอนแอน เฮ้ยเข้าได้ปะ โอ้ยไปช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ย เราอยากไปช่วยนะแต่ว่า เหมือนเราอยากไปช่วยแต่ว่าเราก็ช่วยไม่ได้อะ ขอโทษนะเพื่อน เออเออ อุตส่าห์จะขับรถเล่นเกมนี้มีน้ำมันด้วยนะ แกรกแกรกแกรก แกรกแกรกแกรก นี่ไง เอ้ยเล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 ยวงนั่น ตรงนี้ใช่ไหมวงข้างหน้า ตรงนี้ ขับอุ้ยแม่น้ำ เออ วงอยู่ตรงแม่น้ำพอดีเดี๋ยวเราเลี้ยวเลย เลี้ยวหนีแม่น้ำมาตรงเจอกับถนน เดี๋ยวขับทะลุทะลวงมา yes รถควันขึ้นแล้วเยี่ยมมาก อยากยิงคนอ่ะ อยากลองชนคนสักคนนึง นี่ตรงนี้แหละ ที่ซุ่มที่ดีที่สุดสำหรับเรา อืมจะมีคนแอบตรงนี้ได้แน่นอน ขึ้นไปดิมีอะไร ช่างน่าสงสัย โอ้ยอยากได้คิ้วมากั้นกำแพง ส่องหาคน ไม่เจอใครแล้วอ่ะ มันไม่มีมันส่วนใหญ่จะคนจะขับผ่านไปเลยไง โอ้ยนี่ก็รถ ส่วนใหญ่คนจะขับเข้าไปเลยไง ถ้าเรายิงแบบมีสไนแล้วยิงแม่นๆนะโอ้โห ตายเรียบ แหมว่าตรงนี้มันโล่งโจ้งคนยิงมาเป้งเฮดช็อตอย่างนี้ทำไงอ่ะ เขาไปแอบนี้ แอบนี้อ๋อแค่ตัวเอง <laughs> เอาหลังให้ดีกว่า ต้องมีคนยิงเรากลับแล้วล่ะ ลูกกระสุนก็น้อย เปลี่ยนปืนดีไหม ลองดู ไม่ ไม่ใช่เปลี่ยน เออ อย่างนั้นแหละ มีคนยิงเรากลับละ มันอยู่ มันยิงใกล้ๆด้วย ไปยิงซะ แตกสิ โอ้โห แตก ยิงฝั่งไหนยิงฝั่งนู้นนี่เห็นแล้ว ยิงสาดอะ อ้าวไม่ออกเสร็จ ไม่ออกก็เสร็จ อืม อีกสักดอกไหม เออเอาอีกสักดอกไหม อืมมา เด้งมาหนึ่งหนึ่งกัน ความยากแป๊บ ปาระเบิดเออบ้าไม่โดนหรอก คือรถ รถหนักกว่าเดิมนะ รถยิงนะ รถระเบิดนะ ไปหนี หนีไปตรงนู้นละ เก็บศพดีกว่า ศพอะ ที่ยิงตายแถวนี้ โอ้ มันมีสองตัวเป็นทีมเดียวกันโอ้โห โอ้โหเยี่ยม ว้าว ว้าวมีสองตัว ก็ว่าอยู่ทำไมมีสองทำไมอีกคนนึงขับรถแล้วทำไมมีเสียงปืน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาอัดใหม่นะครับบ๊ายบายคลิปนี้ลงวันอาทิตย์นะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ See you again. บ๊ายบาย